ถึงมี smoke เนี่ย
เมื่อกี้อย่างฮาเลยยา
ไม่ไม่มี smoke เหรอ
ก็ไม่มีแฟดก็ไม่มีไม่มีเลยเลยไอพี่ชอยช่วยที
ไม่มีเลยสักคนน่ะนะ
ใช่แล้วคิดดูรอดมาได้บุญแค่ไหนแล้วอะ
เออถึงสิบเอ็ดอะ
สุดจัด
แต่มันสูสีนะมันแบบขึ้นพร้อมๆกันอะ
เออ
ไปไหน
A B C คนละจุดเลย
อืมห้าคนอะ
ไปไหนก็ได้
ได้หมดเลย
ไปจุดเดียวเลยก็ได้ ด้วยลิศยังไม่นำอ่ะคิดดู
ก่อนก่อนเขานี่มายืนรอแล้ว
คือลิศบอกว่ากูวิ่ง
โอ้กระโดดเลย
เห็นแล้วตัวนึงอะ
เลย
ขำดีเลยบอกว่ากูวิ่งมึงต้องวิ่งนะ
เลน่าเอาจริงดิ
ยากูไม่กล้าออกเลย
smoke ก่อนละ smoke smoke
ดูหลัง ให้
มาตรงประตูอุ้ย
โอ้โหเข้าหัวเลยมึงรุน
เข้าหัวเหมือนกันแชมเบอร์อย่างแม่นระวังนะ
และ
เจ็ตแมนด้วยเจ็ตแมน
มันมาตรงประตู
ทีมนี้ตึง
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ไปไหนแล้วอ่ะรอตรงนี้แหละ
เอ้าใครโดนของหนูเวลาลูก
ล้างล้างล้าง
Last player standing.
Swarm grenade out.
โอ้สวย
ไม่ทันแล้วน้อง
พี่น้องออกไปหน่อยออกไปเลย
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเออเอามาหน่อยสวย
เอามันหน่อย
บอกแล้วว่าให้หลบไว้อย่าเข้าไป
เดี๋ยวปิดเสียงไอ้เลน่าก่อน
ทำไมมันพูดเยอะเหรอ
พูดดิเมื่อกี้
มันพูดแค่ทีเดียวแต่
ไม่เอาเสียงมันไม่ไม่น่า
เสียงมันไม่น่า
ไม่น่าฟัง
ไม่น่าสมัย
ไม่น่าฟังเท่าไหร่ปิดไปเถอะ
ไม่พิมมี่เลยใช่ไหม
เออพิมมี่มัน
อะไรนะ
ไหนมาพูดไงนะหนู
เอ่อโอเมนมันทันเด
เออเสียงอย่างนี้เลยเว้ยเสียงแบบ
ก็ตอนแรกยังบอกเลยว่าเอ้ยหนูหัดพูด
คิดว่าไอ้ฮาร์ดพูด
แล้วพูดไทยเหรอ
ก็ไม่ได้
พูดภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
พูดภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ก็โอเม
แต่บอกโอเมนวาฮัน
เบาอะ
เสียงเบาๆเราก็ยังบอกเลยว่า
ว่าฮาร์ดพูดพูดไมค์ให้คนอื่นไง
หนูไม่เคยพูดขนาดกับทีมด้วยกันเองหนูยังไม่พูดเลย
บีบีบี
มีคนวิ่งขวา
โอ้ย
Spike down mid. Placing swarm grenade.
อุ้ยซื้อมาอันเดียวนี่หว่า
Swarm grenade out. Reloading.
Smoke's down.
วิ่งมาไม่ดูตาม้าตาเรือ มีปืนนะตรงนี้
Smoke's down.
เอาไปหมดเนาะ
Stim beacon down.
Barrier created.
อุ้ย
เข้ามาเข้ามา
เจ็ดเจ็ดอยู่บีเจ็ด
เอ้าบางอย่างโคตรใหญ่อะหนูโคตรชอบเลย
ขวามา
ใหญ่เกิน โอ้โห
One enemy remaining.
กูไม่ได้เลยสักตัว มันเอาไปหมดเลย
เหมือนใครยิงอยู่ไม่รู้แล้วน้องมายิงขา
บังเลยแหละยิงอยู่
มันเอาไปหมดเลย
Efficiency. Ha ha. Reloading. Just keep laughing.
ยิงไปแค่ยี่สิบสอง
ไม่ยารอบเมื่อกี้น้องยิงไม่ค่อยได้ไง
เอ้ยรอบเมื่อกี้น้องสิบเจ็ดนะ
อ่าโอเค
เอ้ยต้องให้มันเยอะๆหน่อยให้มันเยอะๆหน่อย
เท่ากับพิมมี่เลย
ใช่
เออ
เออ แต่ว่าพิมมี่ได้ เอ็ม วี พี
ขนาดบางยิงยี่สิบอ่ะ
ไปเลยไปเอกันเลยไปเอกันเลย
อ่ะเอใช่ไหมโอเค
Launching smoke.
โอ้เลน่าสุดยอด โอ้
เรียบร้อย
สุดยอด
สีว่างสีว่าง
Nice nice
มันซื้อปืนปะวะ
ไอ้นี่
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
อืมปืนไอ้นั่นอะ
มีคนวิ่งอ่ะ
มันวิ่งแบบมัน <sighs> เหนื่อยว่ะ
หนูให้เข้าไป
มันวิ่งแบบมันไม่เอาอะไรแล้วอะ
Launching smoke.
มาบังรุนข้างหน้าบังรุนเลยหันไปเลย
Molly.
เอ้า มันเข้าไปแล้ว
โอ้ย
ซ้ายเข้าไปไม่ เออ มันเข้าไปอ๋อตายแล้วนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่ยังมีข้างนอกอยู่
เออเออไอตัวนั้นอะเมื่อกี้มันเข้าไป
One enemy remaining.
มันยังมีอ่ะ ได้ยินเสียงอ่ะ นั่นไง
ขวา
อุ้ยก็ว่าอยู่ว่าได้ยินเสียงเสียงก็แก๊ก
อุ้ยปั๊บปั๊บ
ได้ปืนแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้หนูชอบอันเนี้ย
อะไร
หนูชอบดูเนี่ย
คือปืนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกกันแลกกันแลกกัน
โยนมา
อะไรกันวะ
โยนมาดิ เออ
โยนไปแล้ว อุ้ยปั๊บปั๊บหนูชอบ
อะไรคือบัง
ยิงแล้วมันเป็นไงวะ
รู้จักแต่บักบิ๊กอะ
skin อะยิงยิงไปมันจะปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเหมือนเห็นเห็นมีคนใช้อยู่
แล้วเราไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
บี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 
ไปเถอะซีอ่ะซีเหมือนเดิมเข้าบีไปก่อน
Smoke's down.
เขามิดเขามิด
วางบีอ่ะแม่งลำบาก เอาอี
ทั้งซ้าย
เลน่า
ขวาหน้าหลั
มันวิ่งอีกแล้ว
ระวังไอ้โซว่าเอ้ยไม่ใช่
ไอเสียงเนี่ยคือเก๊กโกะใช่ไหม
เกโกะเกโกะ เอ้ยไม่กล้าเข้า
ไอ้โจ๊กอ่ะ มันชอบวิ่งผ่าน
เข้าแล้วตามเลยนะเดี๋ยวบังปิดปิดหลัง เข้าไปละ
ฮีนฮีนฮีน
ได้เลย
เรียบร้อยฮีนไม่ทันแล้ว
ทันแล้ว
อยู่ในซีตัวหนึ่งนะ
อยู่บนนี้นะ
ไม่มี ไม่มี
วางเลย
โอ้โหเต็มหน้า
เจ็ดถึงหลัง
โอ้โหเต็มหัว
Jet grounded.
ขวามือหนึ่งตัว
Enemy remaining.
หลัง เอ้า reload ไม่ไม่ reload
อ้าว
เมื่อกี้มันพูดอะไรปะ
เปล่าไม่ได้พูด
ไอ เล
เลน่านะหนูปิดเสียงไปละรำคาญ
โอ้โห
โอ้ตานี้ทำอะไรไม่ถูกเลยหนูไม่วิ่งละ
ยังเจ็บเลย
นิ่ง
Their phoenix may feel immortal. I shall remind him just how mortal he truly is.
คือตอนที่นั่นมัน warp ไปอ่ะมันเหมือนเสียงมันอยู่ใกล้ๆเว้ยฮัทแต่ว่ามันน่าจะอยู่ในห้อง เสียงมันอยู่ไปอยู่ตรงมุมนั้นอ่ะที่บอกว่ามีห้องบนอ่ะ
เข้า B แล้วเข้า B แล้ววิ่งไปเข้า A ไหม
ถ้า B ไปเข้า A
เอาแบบฮาเอาแบบฮา
อ่าใช่โอเค
แต่เลน่าตะโกนด่าขึ้นมา
มันออกไปตายคนแรกเลยนะ เดี๋ยวบังต้องอยู่หลัง
ไม่ได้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 มีเจ็ตมีเจ็ตอันติ ไม่ออกไม่ออก ไม่ดีไม่ดี
ไปไป move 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 เอ้าวิ่งติดบอลลูน
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลังระวัง
A เลย A เลย A เลย ถม A ถม A ให้เลน่ามันดึง B ไป
โจ๊กวิ่ง
นั่นไงเรียบร้อย บังรูนเจ็ตมาละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ตพุ่งมา
เจ็ตโดนไปร้อยสิบเอ็ดจะตายแล้ว
มีน้องนำไป
อย่า
อุ้ยบังรูนโอ้โห
กำลังจะชุบ
กำลังจะบอกกำลังจะบอกแล้วโอ้โหแจ๋วเลยบังรูนมาชุบ ระวังหลังนะฮัทมันมาแล้ว
หลังฮัท
Spike down A. My ultimate is ready.
มีน้อง
Last player standing.
ข้างบนหนูหนูออกไปชั้นสอง
ไปเกิน เล็งไม่ถูก บนหน้าต่าง
บนหน้าต่างชั้นสอง
Thirty seconds left.
ตัว เออเหมือนจะมาตรงนี้เนี่ย
One enemy remaining.
ไปก่อนเลย
ตัวไม่รู้อะ
ยี่สิบวิ
หลังเหมือนกัน
ขวามือหนู
I got the spike.
เออตรงนั้น
ให้นั่นแพนไปก่อนไป
แผ่น
I'm out.
เฮ้ยไม่มี
Ten seconds left.
อยู่ไหนอะ
โอ้
ไม่ทันแหละ
ยโจ๊กใช้ได้โจ๊ก
สวยสวยสวย
ไม่เป็นไร ค่อยๆ
Stay alive.
ให้เก็บ
I want their life, not yours.
หนูย้ายไปอยู่บนห้องหนูกรี๊ดกันนี่น้องอะ
โอ้โหเออมันจะย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบน
Reloading.
ที่หน้าสามห้อง
มาเขานัดแล้วเขาบอกวันที่หนึ่งให้ไปช่วยเก็บยาย วันที่หนึ่ง
ตังค์อะ
วันแรงงานแท้ๆใช้แรงงานกันได้ไงวัน
ก็วันแรงงานไงต้องใช้แรงงาน
Reloading. Reloading.
โอ้โหหนูแพ้ไอ้โจ๊กได้ไงวะหงุดหงิด
Smoke's down.
ทางยาวระวังเด้อ
เรียบร้อย
นี่น้องนี่น้องมานี่นี่น้อง
บินนี่หว่า
ไปไหมไปไหม
นี่น้องอะ
แล้วนึงนึงมันมีเจ็ต
Stim beacon down.
อ่ะตรงหนูมี
Cutting their vision. Cutting their vision.
พุ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ
One enemy remaining.
Out of here. My ult's ready.
Ow.
Reloading.
ยาเก็บหมดเหรอ
ยาเก็บไปตัวสองตัว
เอาเอ็ดไหม
ยาเก็บไปสองตัวเอง
ฮัทเข้าไปวางเลย
มีมีมีวิ่งอยู่เดี๋ยวให้เลน่าไปเก็บ
วิ่งอยู่นี่คือน้องอ่ะน้องวิ่งอยู่ในห้อง
เอ้าเสียงไอ้น้องนี่หว่าเสียงมันอยู่
ตกใจห่ามาวะแม่งมาแพนอยู่ข้างหลังบัง
ติดทางยาวเลยว่าอะไรยา
ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาปิดฮะ
Launching smoke.
Reloading. Flawless.
อ้าวเรียบร้อยน้องไปกินแล้ว
They're outthought, outfought.
ทำไมอ่ะบางยามได้กี่ตัว
บังได้ไปสองตัว
Everyone note down your observations,
บังยิงแค่สองตัวแต่เลน่ามันยิงไปเมื่อกี้
Go A go A เขาว่างี้
อย่าหัวแตกนะ
เออมึงออก
โหเมื่อกี้อะตลกมากเลยวิ่งนำไปปุ้ง นอนเลย หนูเดินกลับเลย
ไม่มีการ go A go A เสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยหาย
ฮัทตอบไปดิโอเคโอเค
Let's get it.
ไม่เอาไม่อยากคุยกับมันหนูปิดเสียงมันไป
เออ
You want to play? Let's play.
โอ้
อ่าเรียบร้อย
นัดเดียวแตกนะบอกเลยเลยน่ะ
Phoenix.
เฮ้ยได้แล้วได้ Phoenix ตัวหนึ่งแล้ว
ไอ้เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเหรอ
ไม่รู้
วัดหลบไปบังพึ่งทีนหลบไปเพิ่มแรงก่อน
Initiated.
Enemy down.
กูเห็นมึงก่อนขอโทษ
ดูหลังให้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยโทษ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 
ทำไม
Up and away.
ทำไมเป็นฉันที่ตาย
Fully smoked.
ยืนกันอยู่สามคน
Wingman's gonna plant spike.
Your duty is not over.
น้องหลัง หลังมึงอ่ะ
Spike planted.
ขึ้นแล้วปะ
อยู่ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน
เจอกู
ตาย
ข้างบนเหรอเจอกู
โอ้ยมันหนีก่อนแล้ว
หนีก่อนหนีก่อน
ตรงบางอย่างเออ
เราจะหนีข้างไหนได้ไหม
One enemy remaining.
เฮ้ย
โอ้ยโดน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 ช่วยด้วยไม่ทัน
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้เลย
ไม่ทันหนูฮะ
มึงอยู่ตรงหน้ามึงไม่ช่วยกูยิง
มันยิงยากไอตัวนั้นน่ะ
ไม่ไม่มันโผล่ออกมายิงกูไงเมื่อกี้ไม่ได้ยิงไอตัวที่มันมาสตันบัง
มันยิงไม่โดนไงมันยิงยากอะรู้ไหม
เดี๋ยว
ไปซีซี
ทุกทุกคนไปไหนไปเลยเดี๋ยวยาจะขอไปบูในบียาอยากรู้ว่าบีมันเข้ายากขนาดไหนวะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบีเดี๋ยวบังเข้าบีนี่แล้วกันไปซี
B mid เออไป mid ด้วยกันหมดเลยได้ไหมเข้าง่ายนะ B mid อะ
ได้ได้
เอ้ย A mid เอ้ย C mid อะ
ตกลงมึงอะไรกันแน่วะ
Smoke's down.
กูไม่เข้าใจมึง
บอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงมาเอ้ยฟังไม่ชัด
งมงำงมงำ
เจ็ดโดดเจ็ดโดด
For you.
Now we're cooking.
ไม่รู้จะมองทางไหนเลยทุกคนก็คือกั้นครบทุกมุม
กลางกลาง mid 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 มีเสียง
Reloading.
เนี่ยได้ยินเสียงเสียงไอตัวของเล่นมัน
โอ้โหเนี่ยมันอยู่มันอยู่บี
Cutting their vision. One enemy remaining.
ทุกคนวิ่งล่าอย่างโหด
ไม่วิ่งหนี
อ๋อ
วิ่งหนีระเบิด
วิ่งวิ่งเจอโจ๊กที่หาเลยนะ
เออ
นั่นแหละดิ
ไอโจ๊กมันชอบแอบอะ
Let's ruin their day.
ไม่เจอแต่คนวิ่งหนีจะเจอ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริง
เหมือนเราจอดแล้วอะให้เขายิงกัน
เหมือนเราจอด
ตามเมื่อกี้ไม่เจอใครเลยอะ
เฮ้ยทางเดิมทางเดิมไปทางเดิม
พี่อุ้มรวมตีด้วยเหรอพี่อุ้มพี่อุ้มรวมตีด้วยเหรอ
I West, keep your guard up.
เสียงมันยาวเบามากเลย
ฮัลโหล
เออปกติ
อ๋อ
เปล่าเปล่าบางหันไปคุยกับไอ้นี่กับ
ว่าเสียงมันเบา
เฮ้ยมันอยู่ในมันอยู่ใน
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้นี่
Still in sight.
อยู่ซ้ายอยู่
เอาเลย
Still in sight.
อยู่ตรงเอออยู่ในห้องอ่ะ ฝากชุบด้วยบังรุน
ชุบไม่ได้ เพิ่งชุบใครไปก็ไม่รู้ หลังน็อกมา
เออบังรูชุบหนูหน่อยดิ
Spike down. C. Last player standing.
แบบบนบนนั้นแหละบังรุน
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ห้องข้างบน
One dead.
ขวา
มัน warp มันมัน warp กลับไปเกิดละอยู่ข้างหลังบังรุนแหละ
ด้านหลัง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  ตัวเดิมที่บังรุนยิงไปเมื่อกี้มันมันเกิดใหม่ ยิงมาเลยอัดเลยอัดเลย อัดเลยอัด เลย
One enemy remaining.
เฮ้ยเอาว่ะ
จบแล้ว
เอ่มแชมแชมเบอร์อยู่ใน site C บังรุนเก็บ spike แล้วก็ ไป
I have the spike.
ไปที่อื่นเลย
นั่นนั่นมันอยู่ตรงนู้น
ไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย
อยู่หัวไหม
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
B เลยก็ได้วาง
เอาตรงนี้ใช่ไหม
B เลยก็ได้
เดี๋ยววางเลยวางเลย
ขวาเออเออเออย่องมามันก็ได้ยินเสียงวางมึงลุ้น <chuckles>
Spike planted.
ไปหลบไปเออไปหลบหลัง
บังรุนไปหลบเนี่ยหลบตรงเนี้ย
A ตรงทาง
เอากำแพง
หลบตรงเนี้ย
A บางรุนไปหลบทาง
กั้นปิดเลย
A แหละเพราะมองเห็นอยู่แล้ว
มันปักมันปิดวะ
กูฮิวใครไม่ได้ด้วยดิ
<laughs>
ไม่ได้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้มุมเนี่ยเหรอบังรุนสวยสวยสวย
แชมเบอร์มันมีสโมกอันนี้ด้วยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นเด็กกบ
เฮ้ยเฮ้ยบังรุน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนะ
มันไปมันไปมันหายนี่นี่มันอยู่ใกล้
มันออกมาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มันออกมาแล้ว
เออรอก่อน
เรียบร้อยแค่นั้นแหละ
<laughs> ใจเย็นจัด
มันต้อง ใจเย็นเว้ย
Is what I trained for.
เออ
ใจต้องนิ่ง
จะโดนโดน ไม่
Gentle Sage is
เออ
โดน
not so gentle after all.
ที่บังเก็บห้าเออเก็บเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งแรกในชีวิต
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะ
เพราะว่าได้ยินได้ยินเสียงมันตือดึงตือดึงไง
เอ็ด เอ็ด
อ๋อ ว้าว
เออ
เอ็ดครั้งแรกในชีวิต
อุ้ย
ตั้งแต่เล่นเกมนี้
จริงปะเนี่ยไม่บังเคยเอ็ด
จริง
บังรุนเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ไม่เคยเลย
เดี๋ยวยาตัดไฮไลท์ให้ยากดอัดไว้อยู่
เอาจริงดิ
อัดไว้อยู่
เอ็ดครั้งแรกเอ้ยต้องตัดนะเพราะรอบที่แล้วอ่ะโหลดของยามาแล้วตัดไม่เป็น
เอาไม่บอกเจ้า
ไฟล์ละไฟล์ละสองจิกสามจิกอะยัง
เจ้าช็อตไหนบอก
Turret out.
อยู่ในแฟลชไดรฟ์อยู่เลย เออเดี๋ยวลองตัดมาจะได้ไปโพสต์กับเขาบ้าง
เลน่ามึงวิ่งหาพ่อมึงไอ้สัส
โหเลน่า เออ
วิ่งคันหรือไหว
Launching smoke.
Enemy spotted A. Reloaded.
เอแน่
สโมคให้แล้วสโมคให้แล้วสโมคให้หมดละ
Smoke's down.
ยิงอัดขึ้นไปให้ละ
Thanks, Wings.
ทุกคน
ๆอุ้ยโดน
ทุกคนดูหิว
จะจะไปกั้นไม่จะไปกั้นวอตรงประตูซะหน่อยอยู่ตรงประตูอ่ะ มีอีกเจ็ดก็อยู่
Got him. One enemy remaining.
อยู่มาจากข้างหลังมาจากบีแต่ไม่รู้จะเข้าไหน
รอเลย น้องอย่าหิว
ไม่จะจะหลบจะหลบจะหนี
บาง บางหิวโดนไปแล้ว
ไปแล้ว
Not one left standing.
เมื่อกี้โดนไปแล้วทีนึง
No more doubts.
ไม่หิวเลย
We're ready.
ไม่รู้ยังไงก็จะไม่ยอมแพ้เลยนะ
เฮ้ยเรามีชุบได้ละต้องอยู่หลัง
อย่าไม่ใครจะไปไหนไปนะ อย่าขอตั้งป้อมที่บีก่อนอย่าหมันไส้ไอเจสมันชอบโผล่มาบีเมื่อกี้
เฮ้ยงั้นเราต้องเข้ากลางปะ
ดักยิงแม่งก่อน
ไปไปไป ไปหนูไปด้วย
หมันไส้มัน
เอ็กโกก็มานะ
กลางตีอะ
Placing sentry. Get out of my way!
เอาละ
โผล่มาดิ
ไอ้เจ็ดมาละ
โผล่มาดิ
เฮ้ยมันไปอยู่นี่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 
หลบ หลบไปหนูไอ้สี่ได้ตัวหนึ่ง
บีมี
เสียงวิ่งมาจาก
อ่าหนู หนูไปเอก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย แยกไปเลยเดี๋ยว
เดินไม่ได้ เจ็ด
เดินได้
รออยู่
เดินได้อ่ะโยนให้ละเดิน
ไปไหนนะไปเอ
ไปเอไปเอไปเอ
Enemy spotted A.
เจ็ดอยู่มิดแล้วนี่
เอมีตัวเดี๋ยวก่อน
นั่นโจ๊กโดนเก็บเข้าเอไปแล้วใช่ไหมเราต้องไปช่วย
กำลังกำลัง
เจ็ดอยู่นี่
One enemy remaining.
My ult's ready.
อุ้ยเจ็ดอยู่หลังเจ็ดอยู่หลังอยู่บี
ยาเห็นละยาเห็นละ
กำลังไปเออเออกำลังไปเจ็ดกำลังไป
ยอมันสายซุ่มอยู่แล้ว
เลน่าแม่งวิ่งพันเลย
Just like everyone.
มึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
Last round before the switch.
If you saved, spend it.
แล้วเมื่อกี้บอกจะชุบจะชุบไปคนแรกเลย
เฮ้ยต้องได้ใช้อันติและตาเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย
อันติมึงทำอะไรวะหัดไม่เคยเห็นมึงใช้เลย
เอ้ยหนูใช้นะ
เอาเหรอ
แต่แต่แบบเวลาจะใช้ก็จะตายก่อน
แบบลูกๆมึงวิ่งเป็นสิบตัวเลยปะ
Reloading.
ตัวเดียว
เออจริงนะอันติมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะวิ่งก็สิบตัววิ่งทั่วแมป
น่าจะมันน่าดู
อันนี้โถมเลยโถมเลย
เอางั้นเหรอ
Placing sentry.
โอ้ยยังโอ้ยเรียบร้อยหาย
Holy smoke.
เย้เย้
อย่าออกไปนะอันตินะ
ทุกคนมาทางหนูหน่อย
Reloading.
Open up the sky.
เรียบร้อยตาย นั่นไงล่ะยา
เอาแม่งให้หมด
ได้สองตัวด้วย
มีคน
บนข้างบนมีข้างบนมีใครปาลูกระเบิดลูกไฟ
เย้ย ลูกไฟแม่งยิงลงมาข้างล่างไอ้ห่า
ลูกไฟโจ๊กลูกไฟโจ๊กเปล่าเอาไม่ใช่
ลูกไฟยาเนี่ยแหละไม่ใช่ลูกไฟใคร
Beacon here.
Grenade out.
Oh yeah! Monster on
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันมันมัน
มันติดใครอ่ะ หูย
อุ้ย
One enemy remaining.
You want to play? Let's play.
เฮ้ยไอตัวนี้ใช้อันติ
เอ
Okay,
อ
ทำไมทุกคน
ไป
time for a
หิวกันจังวะ
ให้หมดไปให้หมด
protein shake.
ฉันไม่ได้ยิงใคร
จะเก็บไอออฟ ให้
Switching sides.
เปลี่ยนละ
You can trust my bots. They only malfunctioned that one time and
เดี๋ยวไปอยู่ซี
ไปด้วยไปด้วย
ไม่อยากอยู่เลยน่า
ไปอยู่กับมันเลยบางอย่างเอ้ยเดี๋ยวหนูดู mid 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 C อ่ะ
เออเดี๋ยววางเดี๋ยววางไปเอเองยา
ยาอยู่บีให้
เลยเลยน่าวิ่งพันดี จะได้จะได้
ไอ้น้องมึงอยู่ซีไป
นี่น้องอยู่ C
อืม ใช่ <laughs> ถ้าบอดแตกเมื่อไหร่ทุกคนวิ่งมา
เฮ้ยเรากันนี่หว่า
อันนี้คือเมมกันอยู่ปะนี่ เมม
เราก็ต้องรีบ
เม้มตดแตก
Launching smoke.
พี่เอก
เออพี่เอกเม้มตดแตก
เฮ้ย
มาจริงด้วย
มาวะ มามามา
มาไหนมาซีเหรอ
เฮ้ย
ซีซีซี
อ๋อตกใจ เลน่าเก็บลูกแก้ว
Smoke's down.
พุ่งเจ็ดพุ่งเข้ามาละ
นี่
Here.
Stim beacon here.
น้องเอาบัฟไป
เฮ้ย
Spike planted.
Down and out.
One enemy remaining.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
Out of charges.
ตัวนึง
กระสุนหมดไอ้ห่าเออ
ยาถอยยาถอย
For you.
กระสุนหมด
Reloading.
แล้วยากระโดดดิ๊ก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 
Reloading.
Long. Reloading.
โอ้ยหนูฆ่าเจ็ดตัวเองอ่ะ
Let them try to get through me.
อืม
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยอย่างอื่นแทน
กูมาทวงบัลลังก์จากเมื่อวานที่กูยิงไม่ได้เลย
เดี๋ยวฮัทเราละ
แม่งนี่โคตรแบบ
บางอย่างเงียบอ่ะ
แล้วหัวเสียแบบนั่งนั่งเงียบอยู่คนเดียวคือหัวเสียนะไม่ไม่
เต็มเลย
แต่ไม่อยากแบบไม่อยากโวยวายอะไร
เออเออเออเพราะว่าเราไม่ได้กินกันเองไง
คือแม่งโผล่หัวแตกโผล่หัวแตกกับบังรูนแบบโหโคตรหงุดหงิดเลยอ่ะ
คือมัน มันมันเก่งจริงใช่ไหมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบเหมือน
มันเก่ง
pro player อะ
ใช่มันเก่ง
Launching smoke.
เอ้ย mid mid mid
ซีก็ยังมีเอารอก่อน
แล้วมันก็ไม่ยิง turret สักทีเนาะ มันก็โดนโดนแต่
ตัวมันจะยิงแตกอ่ะ เออ
Smoke's down. Stim beacon down.
เอ้ยมันเข้าอ่ะ
Found them. Swap alarm bot down.
อุ้ย
Terminated.
โอ้ยเพียบเลย
ไม้เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ตายใช่
สองตัวตรงทางเดิน
เหมือนเจสจะเข้ามาแล้วอ่ะมันพุ่ง
เอ้าเฮ้ยกันไปแล้ว
One enemy remaining.
เจ็ดเก็บ
Down. C. Flawless.
จะบอกว่ากันไปเจ็ดเก็บเรียบร้อย
ขอปืนครับ ขอบคุณครับ
ยาขโมย
ขอบคุณครับ
Usher them towards
สองแมตช์เมื่อกี้ไม่ได้ยิงใครเลย
เราแกล้งแพ้สัก
น้องน้อง
ตาหนึ่งได้ปะ
น้องมึงเอาปืนไป มึงเอาปืนไป
ไม่เอา
กูได้กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
อ๋อ
กูได้ปืนแล้ว
เฮ้ยอันเล็กก็พอ เดี๋ยวมัน
ไม่ไปเอแล้ววิ่งช้าอยู่ไหนขออยู่บีแล้วกัน
ไปซีลเดี๋ยวยืนป้อมรอเลยดูที่มึงจะมา
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
ฮาร์ดมึงไม่ต้องเดี๋ยว
จีจีมันมันจีจีรอแล้วอ่ะ
ฮาร์ดมึง
ไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะ
ปากดีจัดอะปาก
เดี๋ยวกันกลางไว้
ดีจัด น่า
โอ้โหบางอย่างไม่ให้วางบอดเลย
Taken down.
เรียบร้อยหนึ่งตัว
เอ้ย
สอง
อ้าว
บังลูนชุบชุบ
หาย
ชุบชุบชุบยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
ดูไอ้ฮัทดิดูไอ้ฮัท
มันเข้าปะ
ดูไอ้ฮัท
เข้าเว้ยมันเข้า
ไอ้ฮัทตั้งป้อม
ตั้งป้อมดิ
หน้ามันก็เอาอ่ะ
มึงรอมันโผล่ก่อนก็ได้ฮัทยังมันยังไม่โผล่
เอ้าหาย
เอ้ามันมาฝั่งนี้
ซ้ายซ้ายซ้ายมีหน้าขวามีไอ้
เลน่ามา
Last player standing.
Grounded.
One enemy remaining.
โอ้โห
Defenders win.
We move
เมื่อกี้คิวยายังนำมึงรูนอยู่เลยนะ เอาเรื่อง
อย่างเอาอะ
เรื่อง
ไอ้วันนี้เขามา
วันนี้เขามา
เกมที่
ตั้งแต่แบบที่แล้วแล้ว
แมตช์ที่แล้วไม่ได้ เอ็ม วี พี เนี่ยเห็นปะยาต้องได้ไงล่ะ
เฮ้ย assist หนูก็ตั้งเก้า
สิบเก้าต้องได้
อ๋อมันเอา assist อย่างเดียว มันไม่เอาอะไรแล้วนอกจาก assist
รบกวนตัดต่อสวยๆมาเลยนะยา
หนูแพ้นไปเก้ารอบ
กดต่อกดต่อกดต่อเร็วเร็วกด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 
เอาเร็วนะ